กดไลค์ กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ค่ะลูกเกดค่ะวันนี้เราก็จะไปซื้อแม่พิมพ์ที่ร้านยอดชมอะไรอะยอดเยี่ยมโชคชัยกันนะคะ ซื้อแม่พิมพ์อุนจิกับ แม่พิมพ์น้องหมากันนะที่ร้านยอดเยี่ยมโชคชัยนะคะ ไปดูกันเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่ หมดเลย
ก็ลงมา
เราถึงแล้วนะคะ ร้านแม่พิมพ์ Happy Birthday มันก็จะมีหลายลายนะคะ
เป็นตัวโน้ต นี่ขนม
ตัวละสอง
แล้วมีวุ้นอะไรแปลกๆอีก
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่ก็จะเป็น วุ้นสัตว์ นี่วุ้น
นี่นะคะก็จะเป็นวุ้นขนมรวมสัตว์
นี่ก็จะเป็นวุ้นเป็ด มีอันนี้สวย เป็นวุ้น
มันคืออะไร
ที่ใส่แบบจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้ เท้าด้วย นี่ยังมีเท้าด้วยค่ะแม่พิมพ์เท้า อันนี้สวยเป็นสัตว์ทะเล
พ่อถามอยู่ไหม
มันเป็นสัตว์ทะเล ก็ไปดูข้าง ก็จะเป็นแบบ
เป็นพลาสติกเหรอ
พลาสติกแข็งๆ แต่เมื่อกี้มันจะเป็น
ยาง
ยาง มีปลาด้วย นี่ไงวุ้นหมามาดู
120
นี่ไงวุ้นหมา
นี่ไงลุงปองซื้อแล้วซื้อ อ๋อเหรอ
เป็นทีดีจะอยู่ที่250ค่ะ
แต่น้ำไม่เคยกินโมจิหยุดน้ำ
นี่ไงสบู่แม่พิมพ์สบู่
อร่อย นี่แม่พิมพ์สบู่
อันนี้อะไรวงกลม
ข้าวโพดอันเนี้ยอ๋อ
อืม
อันนี้140
มันจะเป็นยาง โอ้
เขามีตัวอย่าง
เป็นรูป เนี่ย มันก็จะใส่อยู่ใน
รูปหมาอยู่ตรงนี้พ่อหยิบไปแล้ว
นี่มีสบู่จริงๆ ไหนอะ รูป
อุ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ทำไอติม
ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูหน่อย
แม่พิมพ์ไอติม
พิมพ์ไอศครีมราคา 99 บาท แผ่นรองนวดแป้ง นี่สบู่เหรอ นี่ไงที่สบู่ออกมา นี่รอยเท้าหมา อันนี้คืออะไรเหรอ แม่พิมพ์ลูกชุบ
มันคือพิมพ์ลูกชุบ
มีหลายแบบ นี่รู
กีตาร์
ปฉลามกับรูปเท้าแปลกๆ มีแม่พิมพ์รูปไดโนเสาร์ด้วย
อ๋อมีรูปไดโนเสาร์ด้วย
นี่รูปไดโนเสาร์
โอ้
มันก็มีราคา
อุ้ยนี่รูปหนูกับรูปแมว
หมูด้วย
กินหนูไหม
มีหมูด้วยพี่
มีหมูไหมอันนี้
มีปืน
มีนะงู
ไหนอ่ะ ในงูแบบ
หนอนหนอนไม่ใช่หนอน
หนอน
เออ
อุ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
150
นี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อหมีเมื่อกี้คว่ำนึกว่ากบ
ต่อ
อันนี้เอาหนอนนี่ก่อนไหม140อันนี้ถูกกว่า
อันนี้ถูกกว่า เอาไดโนเสาร์
อันเสาร์อันเล็กเลยใช่ไหม
กินหนูไหม กินหนูไหม
ว้าย มีหนูนะคะ
มีหนูด้วย นี่แบบตัวเล็กๆ อันนี้แบบตัวใหญ่
เอาตัวเล็กดีกว่า
ตัวเล็ก120 บาท
รูปปลาลง
ไหนปลาโลมา
เนี่ย ดอกบัวปทุมฮะ อันนี้ก็เป็น ดอกไม้ต่างๆ อันนี้ก็ทานตะวัน ทานตะวัน อันนี้เกี่ยวกับโป่งคืออะไรอ่ะ
ขนาดใหญ่ นี่ใหญ่มาก
อันนี้เป็นดอกบัว
อ้าว รวมกันนึกว่าใหญ่ นี่รูปปลาดาวรูปหอย
กลาง
ตัวเลขไอ้ตัวเลข
นี่ก็จะเป็นพวกดอกไม้ นี่ลีลาวดี
เออใส่เข้าไปทำใจกับ หัวใจ
ขยินต้องขยิน
มันเป็นไหม อันนี้เป็นหงส์ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้คัพเค้ก รถหัวใจ อันนี้สบู่ปะไม่ใช่ อันนี้คือรูปอะไรอ่ะ คืออะไร
มันแข็งแข็งนิดนึง มันเป็นลูกอะ นี่เป็นดนตรี นี่ก็มี
อันนี้หน้ากาก
ฮะ
หน้ากาก
เมื่อกี้เห็น
ไข่มีขนาดเดียว
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือ
ค่ะ
พลาสติกจะทำได้แค่วุ้น ถ้าเป็นพวกซิลิโคนพวกเนี้ยเราสามารถทำขนมอย่างอื่นได้ เพราะว่ามันเอาเข้าตู้อบได้อุณหภูมิไม่เกิน230องศา
ไอ้นี่ถ้าเอาไปทำพวกสบู่ก็ได้ใช่ไหม
ได้หมดค่ะ
พิมพ์ได้หมด
ทีเดียวเนาะได้ทีเดียว
ค่ะ
สะพานมันเหมือนกัน
นี่ นี่ไงพี่สีน้ำตาลเนี่ยกลมๆมาไข่
ไข่ อันนี้จะเป็นไข่ผ่าครึ่งแล้วลูกค้าเขาก็จะเอาแบบเม็ดๆพวกเนี้ยค่ะเป็นเหมือนไข่แดง
เอา
อ๋อเป็นข้างในใช่ไหมอ๋อ
ไข่แดง
หัวใจ
แล้วนี่เป็นอะไรอะคะ อ๋อ เอาไข่ด้วยนะ
กินด้วยไข่ อันนี้ปลาดาวหอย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 
อันนี้เป็นน้ำผึ้ง แบบเป็นสีชมพู
แบบ
โอ้ยดูหมี ดูหมีนอน นี่ก็จะเป็นตัวเลข
เสียแรง
อันนั้นแบบใหญ่ นี่ใหญ่มาก
ขายเป็นไงล่ะครับ
ตอนนี้
สถานที่เก็บ เอาเลือกลูกเกดเลือก
พี่ลูกเกดเลือก
อยากได้ตัวเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ย ได้สองอย่างแล้ว
พี่ลูกเกดอยากได้อันนี้แต่ว่ามันเล็กเกินไหมอ่ะ เอาใหญ่ๆ
อันนี้คืออะไรอ่ะ โปเกมอนไม่มีอ่ะ
จะเอาไปจับโปเกมอน
อันนี้คืออะไรอ่ะสตรอเบอรี่
ไหนอ่ะ
ฟองดองคืออะไรคุ้น
ไม่สตรอเบอรี่เหรอ
นี่ไงหมา
เออถ่ายรูปด้วยลูกรูปทุกรูปเลยเป็นรูปนี้นะน้องหมา รูปน้องหมาเพลงไทย
เราจะถามว่า
บอก
มีเป็ดด้วย
เงิน
นี่ไงใหญ่ๆเอาอะไรดีอ่ะ เลือกเสร็จแล้วก็เลือกเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เลือกเสร็จแล้วมาเลย
เนี่ยตอนนั้นเขาไปทำสบู่
อะไรนะ ฮะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วมาใหม่นะคะบ๊ายบาย ซื้อเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทำกันเลย เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำที่บ้านนะคะของที่เราซื้อก็มี ลูกปลา ปลาเป็นปลาอะไรไม่รู้ปลาคาร์ฟหรือเปล่า
ใช่ปะคะ
แล้วก็ลูก หมาแต่ลูกอุนจิยังไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีของ นี่นะลูกหมา พอดีว่าลูกอุนจิของหมดก็เลยได้แค่ลูกหมากับลูกปลา แล้วก็จะไปทำที่บ้านกันเลย ได้ก็อย่าลืมส่งชื่อที่อยู่มาข้างล่างนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะค่ะบ๊ายบาย
บายอูดู